สวัสดีครับมาพบกับเดล ชาแนล วันนี้น้องโมเดลมาเที่ยวงานสักการะพระแม่ย่าพ่อขุนประจำปี 2566 โอ้โห เดี๋ยววันนี้น้องโมเดลจะเดินไปดู ว่าในงานมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับว่าน้องโมเดลจะได้อะไรไปเล่นที่บ้านหรือเปล่า เป็นหนุ่มแล้ว
ให้จริงแล้ว
โอเคตอนนี้มาถึงในงานแล้วครับปีนี้ในงานมีโดมนี่เดินไม่ต้องกลัวร้อน โหของกินเยอะมาก มีแต่ของกินนะ โอ้โห พลาดแล้ว พลาดแล้วน้องเดลเจอรถอ๋อรถ เพียบเลย โอ้เดลหัวเราะ ดูดิรถเยอะมากโอ้มีแมคโคร
รถจอดด้วย
เดี๋ยวดิ มีรถจอดด้วย ไหนนะหันมาใหม่ดิมีอะไรนะ
มีรถจอด มีรถตักด้วย
โอ้มีรถจอดมีรถตักด้วย โหสวยๆทั้งนั้นเลย ถูกใจไหมเดลถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจ โอ้น้องโมเดลบอกถูกใจ มีรถโม่ปูนด้วย นี่รถนักเรียนรถนักเรียนรถนักเรียน อย่าไปจับของเขานะเดลอย่าไปจับนะดูเฉยๆนะลูกอย่าเพิ่งไปจับของพี่เขา ของเล่นเยอะมากเดล รถยก รถเครนรถเครนนี่เครนยกนี่ โอ้คัน เนี่ยดูราคาดิเดี๋ยวชอบคันไหนอะเดี๋ยวลองดูดิ เดี๋ยวไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวชอบคันไหนดูเดินไปดูมือไพ่หลังไปแล้ว เนาะ เดี๋ยวไปเล่นกี่วันนะ อะไรนะ
2 วันเอง
2 วันเองจะเอาไปเล่น2 วันเอง เฮ้ยตอนนี้น้องโมเดลติดอยู่ร้านของเล่นไม่ยอมไปไหนเลยครับ โอ้โหแต่เป็นงานตั้งโชว์นะงานพลาสติก
ไอ้คันนี้มันแปลงร่างได้
อ๋อแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้โอ้โหถูกใจใช่ เฮ้ยได้ยินเสียงหมาแล้วเร็ว หมาบินได้ นี่ นี่น้องโมเดลสนใจลูกหมา น้องหมาเหรอ น้องหมาตัวดิ๊ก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  ของเล่นเยอะมาก โอ้โห น้องโมเดลเจอของเล่นอีกแล้ว เอาไม่ยอมเดิน มีรถไฟด้วย เดี๋ยวมีรถไฟด้วย โอ้สะพานโค้งได้ นี่สะพานเขาปรับได้ด้วยเดี๋ยว โอ้หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว โอ้ไปแล้วขึ้นสะพานคือสะพานปรับนะ เดี๋ยวดู นี่แล้วก็วิ่งต่อโอ้โห มันเท่มากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวยืนงงยืนงงอ๋อเดี๋ยวมองเลยเรามองเพนกวินนี่น้องเพนกวินวิ่งขึ้นสไลเดอร์นี่ โอ้แล้วก็มีรถแข่งด้วยเดี๋ยวมีฮอนี่มีเครื่องบินบินอยู่ข้างบนด้วยเห็นเปล่า เดี๋ยวเห็นเปล่า ฮะ มีเครื่องบินบินด้วยเอ้ยมองใหญ่เลย สนใจละเซ อะไรนะ
อันแดงมันมีตัวเดียว
อะไรอะนกเพนกวินเหรอ
ใช่ แล้วก็อันฟ้าก็มีตัวเดียว
นกเพนกวินสีแดงมีตัวเดียว
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อันตัวดำมีสี ตัวดำมีตัวเดียว แล้วก็ตัวฟ้าก็มีตัวเดียว
อ๋อเขามีอย่างละตัวมีสามสีไงลูก โอ้โหของเล่นเพียบเลย สนใจเครื่องบินนู่นเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่ อ้าวไม่ยอมเดินแล้วคราวนี้ อ้าวตอนนี้กำลังตกลงกันครับว่าจะเอาเพนกวินหรือว่าจะเอารถแข่งที่มีเครื่องบินบิน เอาแบบไหนเดี๋ยวชอบอะไร มีรถไฟกับเพนกวิน อ้าวตอนนี้มานั่งพักนะครับตอนนี้หมดแรงเลย น้องโมเดลกำลังปรึกษากับพี่แทนคุณอยู่ว่าจะซื้ออะไรกันดี <laughs> นี่กำลังคุยกันอยู่สองคนพี่น้องว่าจะเอาอะไรดีนะ โอ้อันนู้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้น้องโมเดลเนี่ยพยักหน้างึกงึกงึกใหญ่เลยตอนนี้ <laughs> คุณแม่ รอสองพี่น้องปรึกษากันให้เสร็จก่อนนะครับแล้วจะได้พาไปซื้อว่าจะซื้ออะไรอยู่ตอนนี้ เราก็เดินมาในงานโอ้ยมาถึงศาลพระแม่ย่าแล้ว ตรงนี้เป็นจุดที่เย็นที่สุดนะแต่ปีนี้ เขากางเต็นท์เป็นโดมคุมไว้หมดเลยอะ ในงานแม่ย่าทุกปีไม่ใช่นะ โอ้ปีนี้ทำดีมากเลยใครอยู่แถวๆใกล้ๆสุโขทัยก็มาเที่ยวได้เลยนะเนี่ย วันนี้เพิ่งเป็นวันที่2เอง ตอนนี้กำลังปรึกษากันใหญ่เดี๋ยวให้เวลาเขาปรึกษากันก่อน
แต่ระโบมันสีสวยนะ
แสงแวงทองสนามพระแม่ย่าแล้วก็จะมีการประมาณ
เอาหันหนักว่าดิ
หานี่ฮะเดี๋ยวหามานี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันจะหักแล้ว
โอ้เดี๋ยวแล้ว โอ้นี่คือการกินเฟรนช์ฟรายราดชีสแบบยืดยาว โอ้ไม่ยอมไม่ยอมดู สรุปแล้วน้องโมเดลตกลงกับพี่แทนนะครับจะมาดูรถไปเล่นนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นรถแบบไหนนะเดี๋ยวน้องโมเดลยืนเลือกก่อน นี่ตอนนี้เริ่มเจรจากับคุณแม่แล้วครับ นี่กำลังเดินเลือกอยู่นะครับตอนนี้กำลังเคร่งเครียดเลย อ๋อ นี่ไงเดี๋ยวแปลงร่างได้ด้วยเอาเปล่า ถูกใจไหม มีรถโม่รถดำด้วยนี่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะตัวโอ้ นี่ เป็นไง มีเป็นรถโม่แล้วก็เป็นรถ มีรถโม่และรถดำ ถูกใจแบบไหน สรุปยังไงเดี๋ยวคันไหน เอาคันไหนเหรอ โอเค จะถือไปหรือจะให้พี่เขาใส่ถุง อ้าว เดี๋ยวถือเอง ใช่สรุปแล้วน้องโมเดลได้รถ อะไรนะได้รถแม็คโครไปหนึ่งคัน ไปแย่แล้วน้องโมเดลแย่แล้วเดินร้อนแย่ง่วงนอนแล้วโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย